พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาปลูกข้าวโพดในที่พื้นดินที่น้ำท่วมขัง เพราะว่าพื้นดินตัวนี้เป็นพื้นดินที่ เป็นพื้นนาเก่าแล้วก็มาจกคลอง จกคลองอ้อมพื้นดิน เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดกันว่าสายพันธุ์ที่ป้าจอยปลูกเนี่ยป้าจอยใส่สายพันธุ์ใดปลูกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ค่ะ ช่วงช่วงหน้าฝนเฮาก็เลือกสายพันธุ์ที่ที่คิดว่าต้านทานความแห้งแล้งแล้วก็ต้านทานน้ำท่วมได้นะพี่น้อง หน้าฝนนี่น้ำจะท่วม เพราะว่าพื้นดินของเราเป็นพื้นดินลุ่ม พื้นดินลุ่มนะพี่น้อง อันนี้สายพันธุ์ของเฮาก็คือสายพันธุ์ของ เอ็น เค หกแปดสี่แปด ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เอ็น เค หกแปดสี่แปด บรรจุอยู่ถุงละสิบกิโล ตัวนี้ป้าจอยบ่ได้ขายเด้อพี่น้องจ้าอันนี้คือมีเคล็ดลับดีๆก็มาบอกให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ถึงการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สำหรับมือใหม่ถามป้าจอยมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินว่า หน้าฝนนี้จะปลูกสายพันธุ์ไหนดี สายพันธุ์ใดก็ดีคือกันนะพี่น้อง แต่ว่าของป้าจอยนี่ชอบ เอ็น เค เอ็น เค นี่เป็นเป็นข้าวโพดที่ปลูกที่ใด แต่ฝักบ่ใหญ่บ่ยาวคือแปซิฟิกนะพี่น้อง ขอบอกไว้เลยว่า เอ็น เค นี่ฝักจะสั้น แต่เขามีดีคือน้ำท่วมก็บ่มีปัญหา ฝนแล้งก็บ่มีปัญหาบ่แม่นว่าแล้งก็แล้งเป็นเดือน ถ้าแล้งเป็นเดือนมีปัญหาแน่นอนค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดท่วมเป็นเดือนก็มีปัญหาคือกัน อันนี้คือสายพันธุ์ของ เอ็น เค หกแปดสี่แปด ช่วงที่ที่มีปัญหานี่คล้ายๆกับว่า ตามความเป็นจริงแล้วข้าวโพดเนี่ย ถ้าขาดน้ำสักประมาณ ยี่สิบ วันเนี่ยเรียบร้อยเลยคือกัน จะไม่เจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ที่เฮาใส่ปุ๋ยนี่ก็เป็นปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก นะคะ เป็นปุ๋ยสูตรที่เฮารองก้นหลุม รองก้นหลุมให้ข้าวโพดเฮางาม นี่ค่ะ เออเครื่องตัวนี้บรรจุได้สิบกิโลกรัมนะพี่น้อง ถามว่า สิบ กิโลกรัมเนี่ยซื้อเบิดเงินเท่าไหร่ป้าจอยซื้ออยู่ สองพันกับแปดสิบ บาทนะพี่น้อง บ้านป้าจอยจะขายประมาณนี้นะคะ นี่พื้นที่ของเฮา พื้นที่โตโตเฮาจะปลูกนี่เฮาจะเตรียมการไว้ไถพรวนอยู่สักประมาณสองครั้งไถแล้วก็เอาเครื่องตีดินมาตีแล้วก็ช่วงที่เฮาปลูกนี่ขอให้พื้นดินบ่เหนียวนะพี่น้อง ให้ฝนหยุดตกก่อนสักประมาณวันสองวันกะว่าจะปลูกท่าน้ำฝนนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นดินเปียกชุ่มเนี่ย เวลาเฮาปลูกน่ะล้อกิ่งมันจะบ่หมุน มันจะทำให้เมล็ดข้าวโพดลงบ่ดีนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องเบิ่งฟ้าอากาศ เบิ่งฝนฟ้าอากาศนำ ถ้าเกิดฟ้าเปิดดินเฮา ชุ่มเล็กน้อยบ่ถึงกับเปียก นี่มันจะเป็นได้ดีเลย ตอนนี้เฮาปลูกเกิดแล้วเด้อพี่น้อง ภาพที่เห็นอยู่นี่คือเฮาถ่ายเก็บไว้ แล้วก็พอข้าวโพดเกิดเฮาก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เอ็น เค หกแปดสี่แปด สำหรับพื้นที่ตัวนี้เป็นพื้นที่นาดังที่บอกไปแล้ว เป็นพื้นที่ลุ่ม ก็เลยเลือกเอา เอ็น เค ค่ะพี่น้อง ตระกูลนี้เขาจะเป็นตระกูลที่ต้านทานความแห้งแล้ง แล้วก็ต้านทานน้ำท่วมได้นะคะเอ่อสำหรับสายพันธุ์อื่นป้าจอยบ่ฮู้อาจจะดีคือกัน แต่ว่าเหตุผลที่เลือกสายพันธุ์นี้ก็คือเขาดูแลง่าย อีกอย่างป้าจอยบ่ค่อยได้ฉีดยาหนอนนะพี่น้อง เห็นเห็น เอฟ ซี มาเม้นใต้คลิปว่าสายพันธุ์นี้ไม่ชอบหนอนว่าซั่นป้าจอยก็เลย ก็เลยลองเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือแสดงความคิดเห็นไปนำกันว่าตัวใดดีตัวใดบ่ดีก็แนะนำกันอยู่ในใต้คลิปบางคนเพิ่นจะมาหาความรู้อยู่ในช่องของป้าจอยเกษตร ห้า G นะพี่น้อง มีอันใดดีๆก็บอกพี่บอกน้องเฮานำนะคะสำหรับป้าจอยเองบ่แม่นคนที่เก่ง ในบางครั้งทำเกษตรก็ก็ต้องฟังพี่ฟังน้องของเฮานำแล้วก็ไปปฏิบัติตามคือกันนะคะในพื้นดินตัวนี้เอ่อประมาณห้าไร่ประมาณห้าไร่นะพี่น้องหมดอยู่สิบแปดกิโลนะคะซื้อมาสองถุงถุงละ หนึ่งพันกับแปดสิบ บาท นี่ เอ็น เค หกแปดสี่แปด นะพี่น้องสิบกิโลกรัมนะคะ พี่น้องของเฮาผู้ใดสนใจอยากจะปลูกปลูกได้ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ช่วงน้ำฝนป้าจอยบ่ได้มีน้ำรดเด้อพี่น้องเป็นแปลงที่บ่มีน้ำบ่มีไฟฟ้านะคะตัวนี้ไฟฟ้ากำลังจะเข้ามาคิดว่าจะเจาะน้ำแล้วก็ปลูกหน้าแล้งอยู่แต่ว่าช่วงนี้ปลูกหน้าฝนไปก่อนอ่าสำหรับสายพันธุ์นี้เพิ่นบอกว่ามันจะเป็นกาบเล็กเพิ่นว่ากาบบางเพิ่นว่าให้ผลผลิตสูงมันเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดลูกผสมเพิ่นว่าเอาโอเคนะพี่น้องตามนี้นะคะมาลองทดลองเบิ่งว่าเฮาจะได้ผลสำเร็จหรือไม่เฮาลงทุนไปสิบแปดกิโลมันจะได้จักตันเนาะพี่น้องติดตามรับชมผลงานสังเกตต้นตาลต้นนี้ด้วยพี่น้องแปลงนี้ต้นตาลต้นนี้นี่เกิดแล้วนะพี่น้องคะอายุแปดวันแล้วป้าจอยได้เก็บภาพไว้นะคะเอ่อช่วงที่เกิดนี่ก็คือไปถ่ายมื้อเช้านี้นะพี่น้องช่วงช่วงที่ปลูกนะป้าจอยก็ได้ถ่ายช่วงที่เอ่อผ่านมาแปดวันเขาเกิดแล้วที่นี่ไปเบิ่งแปลงรู้สึกว่าหนูหนูมันจะมาแทะกินอยู่ในเอ่อเมล็ดน้อยๆของเฮาระวังเด้อพี่น้องจ๊ะการปลูกข้าวโพดหน้าฝนนี่อันตรายที่สุดก็คือหนูหนูตัวน้อยๆเขาจะมาแทะเมล็ดพันธุ์ของเฮาไปกินและทำให้ข้าวโพดของเฮาตายได้เนาะเพราะฉะนั้นเฮาต้องเอายาผสมกับข้าวสารข้าวสารต้องเป็นข้าวสารแช่อยู่หนึ่งคืนพอปลูกเสร็จโรยเลยบัดนี้เอาไม้ซิดซิดซิดข้าวสารไปทั่วแปลงเลยนะคะ นี่เกิดแล้วนะพี่น้อง ระยะห่างของการปลูกเราจะปลูกประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรเพราะว่า เอ็น เค นี่เพิ่นบ่มักห่าง ถึงจะห่างกะ ฝักก็จะบ่ใหญ่เราก็เลยเลือกเอาที่ถี่นะคะ ต้นที่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรมันเป็นเครื่องค่ะพี่น้องเครื่องหยอดเอาดังที่เอ่อปลูกไปแล้วเกิดดีดีค่ะพี่น้องคะนี่ ต้นนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยเปิดเกิดได้แปดวันเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดแบบใดดีหนอนก็ยังบ่ทันมียาก็ยังบ่ทันได้ฉีดพ่นหนอนกำจัดวัชพืชก็ยังบ่ทันได้ฉีดบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยตั้งแต่ข้าปลูกมานะพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานของเฮาว่าแปลงเนี่ยป้าจอยจะใส่ปุ๋ยอายุกี่วันฉีดพ่นสารกำจัดหนอนอายุกี่วันนะจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันถึงการปลูกสายพันธุ์ เอ็น เค หกแปดสี่แปด อยู่ในที่ลุ่มแล้วก็ช่วงช่วงหน้าฝนนะคะเพราะว่าพื้นดินตัวนี้เป็นเป็นดินทรายปนดินดินเหนียวนะพี่น้องดินทรายปนดินเหนียวคิดว่าอยากได้ไร่ละสองตันแต่ว่าบ่รู้ว่าจะได้หรือบ่นี่คือเครื่องปลูกของเฮานะคะถ้าบ่ได้ก็สักประมาณตันแปดก็ยังดีเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาจะลงทุนหลายนะคะ เอ็น เค หกแปดสี่แปด ผู้ใดสนใจซื้อตาม Lazada นะพี่น้องบ่ต้องมาสั่งนำป้าจอยนะคะเราไม่ได้ขายนะคะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนหวังว่าพี่น้องของเฮาคงได้รับความรู้ในการทำคลิปนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันถึงสายพันธุ์นี้ดีแค่ไหนคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ